กลับมาปิดท้ายกันที่ต่างประเทศนะครับ ตัวเลขของผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวในการรายงานนั้นคงจะต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามีจำนวนตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ก็ยังมีความหวังว่าจะมีผู้รอดชีวิตนะครับ มันก็มีข่าวที่เป็นลักษณะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่จนถึงประมาณเช้าวันนี้เนี่ยตัวเลขก็ทะลุ สองหมื่น รายไปแล้วสำหรับผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ตุรกีประเทศเดียวเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ราย บาดเจ็บ หกหมื่นสามพัน กว่าคนนะครับ ซีเรียก็ไม่น้อยกว่า สามพัน กว่ารายนะครับ อากาศหนาวจัดระดับติดลบ ทีมกู้ภัยก็ยังคงพยายามสุดความสามารถในการค้นหาผู้ที่รอดชีวิตที่ยังติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของอพาร์ตเมนต์บ้านเรือนที่พังถล่ม ช่วยชีวิตผู้ประสบภัยจำนวนหนึ่งออกมาได้ในวันที่ สี่ หลังเกิดแผ่นดินไหวตั้งแต่วันจันทร์นะครับ พลเรือนกว่า สองหมื่นแปดพัน คนถูกอพยพออกจากเมืองคารามานมารัส ซึ่งเป็นศูนย์กลางแผ่นดินไหวครั้งที่สอง ขนาด เจ็ดจุดห้า ซึ่งก็เสียหายหนักเหมือนกันนะครับ ทาเมอร์ฮัสซาน ซึ่งเป็นนักแสดงชาวอังกฤษเชื้อสายตุรกีวัย ห้าสิบสี่ ปีก็น้ำตาร่วงเลยนะครับ ขณะให้สัมภาษณ์กับ Sky News ของสื่ออังกฤษว่าครอบครัวของเขานั้นสูญหายติดต่อไม่ได้หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวและบอกว่าเขากำลังจะไปตุรกีนะครับ ส่วนเด็กชายตุรกีวัย แปด ขวบในเมืองดิยาบาเคอร์ได้รับความช่วยเหลือจากกู้ภัยจนออกมาจากใต้อพาร์ตเมนต์ที่พังถล่มลงมา ติดอยู่ในซากตึกนาน แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ อย่างที่บอกมันก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับ มีข่าวของแม่ที่คลอดลูกเด็กก็รอด ขณะที่แม่เสียชีวิตนะครับ มีทั้งภาพที่เป็นความหวังและมีทั้งความหดหู่นะครับ ขบวนรถบรรทุกความช่วยเหลือจากสหประชาชาติชุดแรกก็เดินทางถึงตุรกีเข้าไปถึงพื้นที่ที่กบฏยึดครองทางภาคเหนือของซีเรียนะครับ ส่วนทางไทยเองก็ส่งทีมแพทย์ไปร่วมช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวท่ามกลางอุณหภูมิลบสิบองศาเซลเซียสนะครับ การส่งของไทยนะครับไปสี่ส่วน ยูซ่า ซึ่งย่อมาจาก Urban Search and Rescue ก็คือทีมค้นหากู้ภัย โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รับดำเนินการจะมีบุคลากรแพทย์พยาบาลกู้ชีพเวชกิจฉุกเฉินของกรมการแพทย์ สาม คนไปร่วมทีมออกเดินทางไปตั้งแต่ค่ำวานนี้นะครับ มีการสนับสนุนครุภัณฑ์และเวชภัณฑ์ ซึ่งสถานทูตตุรกีได้ส่งรายการเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ที่ต้องการมา สองร้อยสิบห้า รายการ กระทรวงสาธารณสุขพิจารณาสนับสนุนอุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นและเหมาะสมต่อสถานการณ์แผ่นดินไหวในวงเงินเบื้องต้น ห้าถึงหก ล้านบาท อยู่ระหว่างการดำเนินการและคาดว่าใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์ ส่วนที่ซีเรียนั้นเราไม่มีสถานทูตไทยนะครับ การดำเนินการก็ขอให้พิจารณาผ่านสถานทูตณกรุงเตหะราน ประเทศอิหร่านครับ นอกจากนั้นก็ยังมีทีม เมิร์ด Medical Emergency Response Team ยี่สิบห้า นายนะครับ โดยเป็นการสนับสนุนทีมแพทย์เบื้องต้น ทีมแพทย์ทหารนะครับ ส่วนทีมที่ สี่ ก็คือ Thailand อี เอ็ม ที ครับ Emergency Medical Team จากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ การบริจาคสิ่งของที่ส่งไปยังสถานทูตตุรกีนะครับ ขอรับบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นโดยเฉพาะอาหารแห้ง อาหารสำหรับเด็กเล็ก อุปกรณ์ยังชีพ และเครื่องนุ่งห่ม ตลอดจนผ้าอ้อมเด็กและผ้าอนามัย โดยในส่วนของเครื่องนุ่งห่ม ขอให้เป็นเสื้อผ้าที่เหมาะสมสำหรับอุณหภูมิแบบนั้นนะครับ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นจัด ผู้มีจิตศรัทธาและสนใจส่งของบริจาคดังกล่าวได้ที่สถานทูตตุรกีประจำประเทศไทยอยู่ที่อาคาร หนึ่ง Empire Tower ที่สาทรอยู่ชั้น สิบหก นะครับ สาทรใต้ แขวงยานนาวา จนถึงวันจันทร์นี้ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ช่วงเวลาในการรับของบริจาคคือระหว่าง สิบ นาฬิกาถึงเที่ยงของแต่ละวันนะครับ จนถึงวันจันทร์นี้นะครับ
ครับ
นั่นคือตุรกี
ผมเพิ่มเรื่องราวดีๆขึ้นมาเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม
อันนี้เป็นรายงานพิเศษของ Channel News Asia ไปสัมภาษณ์นักศึกษาชาวไทยที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ คุณสุรพัฒน์กอบแก้วเนี่ยอาศัยอยู่อาคาร เก้า ชั้นที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะ แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นพังถล่มลงมา เป็นแค่รอยร้าวภายในห้อง เจ้าตัวเนี่ยหนีออกมาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บครับ อยู่ที่แคมป์ชั่วคราวภายในมหาวิทยาลัยชูคูโรวาที่เมืองอาดานาร่วมกับผู้ประสบภัยคนอื่นๆ แล้วก็สมัครเป็นอาสาสมัครให้ความช่วยเหลือภายในแคมป์ครับ ช่วยแจกจ่ายอาหารขนผ้าห่มของใช้จำเป็นอื่นๆนะครับ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยร่วมกับ เอ็น จี โอ หลายแห่งเป็นผู้ช่วยจัดหาอาหารสิ่งให้ความร้อนแล้วก็ที่นอนให้กับผู้หลบภัย นักข่าวไปถามว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาเป็นอาสาสมัครเจ้าตัวบอกว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ยมันดีกว่าที่จะทำเรื่องดีๆ ผมยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ยังแข็งแรงนะครับ ยอมรับว่านอนไม่ค่อยหลับเพราะว่ายังคงกังวลอยู่ไม่รู้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวอะไรขึ้นมาอีก ขณะที่ครอบครัวและเพื่อนๆที่ไทยก็เป็นห่วงมาก ติดต่อหากันตลอดตั้งแต่เกิดเหตุนะครับ บรรยากาศภายในแคมป์เนี่ยค่อนข้างมืดมน เพราะผู้คนไม่รู้ว่าสถานการณ์แบบนี้จะดำเนินจะดำเนินไปอีกนานแค่ไหน อย่างไรก็ตามเนี่ยทีมกู้ภัยกำลังเข้ามาให้ความช่วยเหลือต่อเนื่อง และเจ้าที่ท้องถิ่นก็กำลังแข่งกับเวลาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหลายคนยังคงติดอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังครับ
ครับ ก็ประกาศภาวะฉุกเฉิน สาม เดือนนะครับ เออร์โดวานก่อนหน้านี้ ส่วนประเด็นอื่นๆ รอบโลกในวันนี้นะครับ ดับเบิลยู เอช โอ เตือนทั่วโลกจับตาไวรัสไข้หวัดนก ยกระดับติดต่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้แล้วนะครับ ผู้อำนวยการอนามัยโลกครับ ดอกเตอร์เทดรอส อัดนาฮัม เกเบรเยซุส เตือนทั่วโลกให้จับตาไวรัสไข้หวัดนกสามารถติดต่อมาสู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้แล้ว ถือเป็นการยกระดับอีกขั้นหนึ่งที่จะติดต่อถึงคนได้ แม้ว่าตอนนี้จะเป็นเรื่องที่ยากอยู่ก็ตาม แต่ก็ไม่ควรประมาทนะครับ ส่วนเกาหลีเหนือแสดงแสนยานุภาพทางทหารในวันครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีกองทัพ ลูกสาวของคิมจองอึน กลายเป็นไฮไลท์ของงานนี้ไปนะครับ ที่สื่อคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นผู้ที่ คิมจองอึนจะเป็นผู้ถ่ายทอดอำนาจให้นะครับคิมแจอูบุตรสาวของคิมจองอึนนะครับรีซอลจูภริยาก็ไปด้วยไปร่วมงานด้วยนะครับนั่นคือภาพที่ปรากฏออกมา ในขณะที่ปูตินเองก็ขู่ว่า ยู เค นั้นโดนแน่นอนนะครับหากส่งเครื่องบินรบไปช่วยยูเครนตามคำขอ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ขู่สหราชอาณาจักรครับริชิสุนักเนี่ยเจอตอบโต้แน่นอนนะครับถ้าเกิดส่งเครื่องบินรบไปช่วยยูเครนตามคำขอขณะที่เซเลนสกี้นอกจากไป ยู เค ไปกอดกับริชิสุนักแล้วเนี่ยนะครับก็จะเดินทางไปเยือนบรัสเซลส์ต่อจากอังกฤษเพื่อขอให้ชาติพันธมิตรในยุโรปส่งเครื่องบินรบให้น่าจะได้ความชัดเจนกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ปิดท้ายกันนะครับกับข่าวของวงการบันเทิงครับผู้ที่แต่งเพลงหลายเพลงที่เรารู้จักคุ้นเคยเบิร์ดแบคคารัก ตำนานนักแต่งเพลงอเมริกันเสียชีวิตในวัย เก้าสิบสี่ ปีครับ เพลงหลาย ๆ เพลงที่เรารู้จักคุ้นเคยนะครับ I Say a Little Prayer Walk on By What the World Needs Now is Love
โอ้โฮ
และยังแต่งเพลงร่วมกับ Hal David นะครับ
ค่ะ
What's New Pussycat Alfie The Look of Love Dusty Springfield นะครับ
อือฮึ
ก็เป็นผู้ที่ เป็นบุคคลสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบ เลยนะครับ
ค่ะ
มีเพลงฮิตติดชาร์ตและ ยู เค และ ยู เอส และ ยู เค นะครับมากกว่า ห้าสิบ เพลง และร่วมงานกับศิลปินระดับตำนาน ไม่ว่าจะเป็น Dionne Warwick นะครับ Frank Sinatra The Beatles Barbra Streisand Tom Jones Aretha Franklin และ Elvis Costello นะครับ และเคยได้ Grammy Lifetime Achievement Award ไปในปี ห้าสิบเอ็ด ด้วยนะครับ ก็ถือว่า เก้าสิบสี่ ปีอะจากไปอย่างสงบครับโดยวิโดยวิธีธรรมชาติตามการแถลงของโฆษกนะครับ
ใช่ค่ะ แต่เพลงเขาแต่ละเพลงคือเพลงครูทั้งนั้นเลยใช่
อมตะ
I Say a Little Prayer อย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
คือต้องบอกเลยว่าลูกหลานอะสบายเพราะว่าจะได้รับค่าลิขสิทธิ์
โอ้ไปตลอดชีวิต
จริงๆค่ะคือเหมือน
แต่ละเพลงดูสิครับเนี่ยอืม
จริง What the world needs now is love อะค่ะ
อืม What the world needs now ใช่แล้ว
What the world needs now ขอโทษด้วยนะคุณโก้คุณอาจจะไม่อิน
ขอโทษนะครับคุณโก้
เราสองคนอิน
เราลำเอียง
เราลำเอียง
หมดเวลาแล้ว
เราลำเอียงค่ะ เอาละค่ะ แล้วทั้งหมดนี้คือยามเช้าริมเจ้าพระยาศุกร์นี้นะคะ พักผ่อนกันสองวันนะคะ แล้วเดี๋ยววันจันทร์กลับมาพบเราทั้งสามคนได้ใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ